นี่ก็เป็นเวลา สอง ปีมาแล้วนะครับ ตั้งแต่เกม สิบสอง หางปิดไป มาดูสิว่า Big Bug ให้เกมอะไรเรามาเล่นบ้าง ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ นี่คือเกม DemonsAreCrazy
Meanwhile.
สวัสดีครับ มาอยู่กับผม RocKsword นะครับ จริงๆ ผมชอบค่ายเกม Big Bug มากเลยนะ เพราะว่าเขาสร้างเกม สิบสอง หางขึ้นมา ซึ่งเป็นเกมที่ผมชอบมาก เกม สิบสอง หางปิดไป สอง ปีแล้ว และนี่ก็คือเกมที่เขาปล่อยมาในตอนนี้ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ก่อนอื่นเขามีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ โอเคเลือกไปแล้ว ขออนุญาตเข้าเกมแป๊บนะครับผม โอเค ผมชอบเอฟเฟกต์นะ มัน โอ้ อันนี้เป็นข่าว อะไรเนี่ย อ๋อ เกมนี้อยู่บน Steam ด้วยนะครับ ทุกอย่างก็จะเป็นภาษาอังกฤษ Battle the Thunder Wolf Lygidas เป็นบอสของวันล่ะ ทุกคืนมันจะโจมตีและกินสิ่งมีชีวิต โอเค น่าจะเป็นบอส
Welcome to the underworld!
อ้าว สวัสดี นี่มันเหมือนกับสัตว์เลี้ยงในเกม สิบสอง หางเลย ฉันคือปีศาจ นี่คือเป็นเวลาที่เหมาะเหม็งมากเลย Well do you want to be new Satan เขาถามว่าผมอยากเป็นซาตานเลยเหรอ เอ่อ ซาตานทำอะไรได้เหรอในเกมนี้ ก็ยังก่อนแล้วกัน ทำไมอ่ะ นายไม่อยากเป็นคนที่ bad ass ที่สุดในเกมเหรอ ผู้กำหนดกฎของโลกมืด เออ ใช่ ยังไม่อยากเป็น โอเค ขอบใจที่เข้าใจ สามารถเปลี่ยนใจได้ โอเค ขอบคุณมาก See ya โอเค goodbye อืม ผมบอกว่าผมไม่อยากเป็นซาตาน ผมโดนปิดเกมเฉยเลยครับ คือเกมมันจะไม่ให้เล่นถ้าผมไม่อยากเป็นซาตาน โอ้ นี่มันเกม โอ้โห ผมรัก Big Bug จริงๆเลย มันยังมีความเป็น Big Bug อยู่ เซอร์ไพรส์ได้ตลอดเลยนะ เอ่อ อะไรแล้วเนี่ย มั่วไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ my god มันภาษาไทยอีกแล้วแม่เจ้า ผมลืมไปผมอยู่หอพัก ผมต้องเสียงเบา เสียงดังเหมือนที่บ้านไม่ได้แล้วสิ อืม โอเค เรา login เข้าไปดูเลยครับ Server is down ทำไม ผมเข้าเล่นเกมไม่ได้แล้วเหรอ ผมแค่แค่บอกว่าไม่อยากเป็นซาตาน หรือว่าเขาปิดเซิร์ฟพอดี ขอคัดก่อนนะครับ อ่า เมื่อกี้ผมออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ ตอนนี้ก็เข้าได้แล้วนะครับ แกอยากให้ฉันเป็นซาตานมากใช่ไหม <laughs> แกไม่รู้สิแล้วว่าแกเล่นกับอะไรอ่ะ <laughs> Do you want to be Satan? ผมต้องตอบ yes สินะ โอเค ไปเจอกับ Lord Judge ได้เลย แค่คลิกที่ Throne Room on the Navigation Bar
Don't forget me when you're Satan!
อย่าลืมฉันเมื่อนายเป็นซาตาน ไม่ลืมแน่นอน เตะกูออกจากเกมขนาดนี้ โอเค เรามาหา Throne นายเป็นอีกวิญญาณหนึ่งที่ยืนยันจะเป็นซาตานงั้นเหรอ เรียกฉันว่า Lord Judge โอเค คนที่วัดความบาปของมนุษย์ โอเคผมอาจจะยังแปลไม่ค่อยคล่องนะครับ โอเค เขาให้เงินเรามา สองหมื่น บาท ใช้มันให้คุ้มค่า แล้วก็ไปที่ Main Hall Pick your Demon Vessel ส่งไกด์มาแล้ว โอเค อย่ามารบกวนฉันอีก โอ้โห ดุเหมือนกันนะเนี่ย Agony is life without an end ผมสงสัยแล้วว่า นี่นี่อะไรเนี่ย กดได้ โอ้ quest รายวัน โอเค เราไปที่ Main Hall
Over here!
ไหนอะไปไหน อ๋อ เขาคือไกด์ครับ สอนเล่น Do you want to skip the tutorial? โอเค ไม่ก็ได้ เดี๋ยวมึงเตะกูออกจากเกมอีก เอ่อ ต้องขออภัยในคำหยาบคายนะครับ มันอาจจะมีบ้าง ต้องสร้าง rank อะไรสักอย่าง ใครก็ตามที่ได้ rank สูงสุด จะเป็นซาตานคนใหม่ Listen to them เอาจริงๆก็ไม่ ฟังดีกว่า
Hey, this is important.
Alright alright ก็อยากเล่นเกมนี่ Click on Summon Avatar and Summon a Demon จะมีอวตารให้เราเลือกกันเหรอ ไหนคือ Summon Avatar ล่ะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ งั้นก็ตรงนี้ ไม่ใช่ นี่ นี่มันตู้จดหมาย เอิ่ม Summon Avatar Summon Avatar โอเค ผมเล่นเกมนี้ไม่เป็น ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ <laughs> ล้อเล่นนะ เอ้ย นายฉันขอคุยด้วยเนี่ย ฉัน ฉันหาไม่เจอ โอเค หาเองก็ได้ ไปคุยกับ อ่า นี่ไงเจอแล้ว มันอยู่ตรงนี้นี่เอง อะไรเนี่ย ชื่ออ่านว่าอะไรเนี่ย Mechanized Zombie เป็นเครื่องจักรแห่งการฆ่า ฆ่าทุกอย่างด้วยความโกรธแค้น ด้วยพลังการสร้างที่ลึกลับของเขา โอ้ นี่เหมือนหมาเลย นี่ก็เหมือนลิง ในสิบสองหางกันนะ อันนี้ชื่อว่า เจ จี อันเดอร์อะไรเนี่ย Monkey King มีพลังแห่งปีศาจแล้วก็มีพลังแห่งเทพแห่งแสงของพระอาทิตย์ ตัวที่สามล่ะ โอเค เราต้องเอาเงินมาซื้อตัวละคร Dangerous Serial Demon Killer ชอบโผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ขโมยอะไรสักอย่าง ชื่อว่าเมา The Underworld Army ผู้บัญชาการแห่งกองทัพใต้ดิน เอมี่เดอไม่รู้สิ มันตัวละครเยอะมากเลย โอเค ผมจะดูแค่ status เลือด เอ็ม พี เอส พี แล้วก็จะเริ่มเลยนะครับ ขอเลือกก่อน เอาตัวแรกก่อนแล้วกัน alright alright เลือกสี เอาสี original แล้วกันนะครับ โจมตีแรงมาก ป้องกันดี แต่ support เพื่อนไม่ค่อยได้ มี skill บอกมาเรียบร้อย อืม เลชช็อคโอเค ทีนี้ก็น่าจะได้เล่นแล้วล่ะ
One day I'll have my revenge on the world.
เย้ สักวันหนึ่งฉันจะล้างแค้นโลก
Nice work. Let's continue.
Alright alright War Chamber แล้วก็เข้าไป ฉันจะไปรอตรงนั้น นี่ไง War Chamber ได้เล่นแล้วเว้ย ได้เล่น แล้วเว้ย
Over here.
เออขอบใจ นี่อะไรเนี่ย
Hey, this is important.
Oh alright alright tutorial หนึ่ง มาถึงก็เล่น tutorial เลยนะ Choose Demon โอเค
One day I'll have my revenge on the world.
ไปลุยกันเลยเพื่อนยาก
I guess it's time.
โอเค มันดูดีนะ ตอนนี้ผมยังไม่มีความรู้สึกที่แย่กับเกมนี้นะครับ มันดูน่าสนใจดี โอ้ สามารถ zoom out zoom in เข้าไปได้นะครับ โอ้ ฉากเอฟเฟกต์สวยงาม Ghost Collect
Yeah, yeah, yeah.
อืม เราต้อง นี่ไงผี โอเค ตัวม่วงๆอยู่ข้างหน้านะครับ ห้า หก โอ้ อีกสองตัวหลบ เก่งนะเนี่ย เขาไม่ได้อยู่แถวนี้ใช่ไหม โอเค ผมเจอวิญญาณแล้ว เมื่อกี้ผมออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ ตอนแรกมันวิญญาณหายไปตัวหนึ่ง อืม ผมคิดว่าผมข้าม tutorial ไป เดี๋ยวไปเล่นจริงกันเลยดีกว่านะฮะ รอสักครู่
Kill, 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 kill.
เอ่อ โอ๊ย นี่เหมือนจะเป็นผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นหรือว่าบอทวะเนี่ย ผมว่า
Ah, let's take a break. Greetings!
อ้าว ผู้เล่นเหรอ อ๋อ เป็นบอท เป็นทีมของเรานะครับ เราต้องทำอะไรเนี่ย อุ๊ย
Your life is mine.
อุ๊ย
Nether Blade.
อุ๊ยนี่มันศัตรู
Fatal despair.
ตีไม่โดนเลย อุ๊ย
Don't you know that love goes both ways?
โอ้โห เขาอึดมาก โดนฆ่า เริ่มเกมมายังยังงงๆอยู่นะครับ โอเค เราต้องสอดส่องดูให้ดี นี่มันพอเท่าหรือเปล่า ชุบ เข้าไม่ได้ Cross to next zone เอ่อ โอเคเจอแล้ว นี่อะไรเนี่ย ทำไมตีไม่เข้าเลย อุ๊ย โอ้โห ไปหาเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เขาสู้กันอยู่ โอเค เราต้องไปช่วยแล้ว จังหวะนี้เนี่ย เฮ้ย นี่พวกใครเนี่ย อ้าว เฮ้ย
Greetings!
เอ้ย สวัสดี นี่น่าจะไม่ใช่พวกเรา เอ๊ะ ใช่ไหมเนี่ย อ้าว ทำไม อ๋อ เขาเป็นคนน่ะ
Ah, let's take a break.
ตัวจริงปะเนี่ย ไม่น่าใช่
Ah, let's take a break.
อ๋อ เขาเป็นคนเนี่ย เดี๋ยวจะมีบอสป่ะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ้โห โอ้โห ทำไมเขาเก่งกันจังอะ เดี๋ยวนะ ผมงง โอเค ผมไปอ่านมา นี่คือเกมเป็น เป็นเกม โมบ้า โอเค เราต้องตีครีป ครีปอยู่ไหน แล้วไหนพวกเราพวกมัน เอ่อ ผมเล่น ผมเล่นไม่เป็น ผมเล่นไม่เป็น <laughs> เอ้ย
Ugh, I cannot control my power!
เอ้ยฆ่าแล้วตัวหนึ่ง
Watch out for the hammer!
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนดูดเลือดเหรอ โอ๊ย
Everything is getting darker.
ตาย โอ๊ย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 ใจเย็นๆ อือหือ โอ้ย โอ้โห เกือบตาย เขาไล่ตามผมอยู่เนี่ย ดูในแมปรู้เลยเนี่ย
I can't run anymore.
วิ่งไม่ได้แล้ว ไม่เอานะ โอ้ย มาแล้ว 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 เฮ้ย เขาอ้อม เขาเข้าหาผมอยู่ปะเนี่ย
Fatal despair.
อ้าวอ้าวอ้าว ผมค่อนข้างงงนะว่า เป้าหมายเราคืออะไร โอเค เดี๋ยวผมไป <laughs> หันเล่นแป๊บหนึ่ง ลง arena event ไปบอสไฟงั้นเหรอ แล้วมาที่นี่ทำไมฮะ เอาล่ะ ผมเล่นแบบที่สองแล้วนะครับ
Welcome to Gluttony Park. Hunt beasts to fill the gluttony cup.
อ่า อันนี้น่าจะเป็นที่ที่เราเก็บเลเวลได้ละ โอเค สวัสดี ช่วยสอนผมหน่อย อะไรก็ได้ว่ามาเลย
Yeah, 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 yeah. Taste my blood. Yeah, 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 yeah.
ไง หรือว่าอันนี้เหรอที่เอาไว้เก็บเวล นูบิก โอเค ผมจะลองเล่นแบบนี้ดูนะครับ
One day I'll have my revenge on the I guess it's time.
ว้าว ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว โอเค ทำยังไงล่ะเนี่ย ฆ่ามันใช่ไหม อืม ไปไหน โอเค อืม อืม เอ้ยอ่ะ
Mission complete.
Yeah complete ขอบใจมาก Not bad เก็บเวลไงอะ ลงบอส
Ah, let's take a break.
บอสทองอะเหรอ ตัวตลก ขอบใจมาก โอเค เราต้องไปลงตัวตลกนะครับ ถ้าเข้าไปในนี้จะเป็น Demon Slum ก็คือเป็นเมืองนะครับ เดี๋ยวห้าทุ่มตบบอสกัน บอสมาตอนห้าทุ่มเหรอ เอาไม่ได้มีเป็น ด่านเหรอ
Ah, let's take a break.
โอ้ มีสล็อตด้วย โอ้ สุดยอด
Ah, let's take a break.
Alternate G
Hey, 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 wow, hey, hey, hey.
ว้าว ขอบใจ มาก
Leave me alone, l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 eave me alone.
Greetings! Ah, let's take...
โอ้ ผมได้ความรู้ใหม่
Leave me alone.
โอเคครับ ก็มีอะไรก็สอนผมได้นะครับในคอมเมนต์
Wow, wow.
ถ้าเกิดผมเล่นเป็นแล้วจะมาใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Monster, how should I feel? Creatures right here, looking through the window.